กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารทุกท่าน ดิฉัน นางสาวกิตติยา อินทรายุทธ เป็นตัวแทนคุณครูระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา วันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอพื้นที่สำหรับการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยนักเรียนสามารถทำกิจกรรมโดยใช้ทุกประสาทสัมผัสในทุกพื้นที่ของโรงเรียน สำหรับหัวใจของการพัฒนานักเรียนระดับชั้นอนุบาล ประกอบไปด้วย สี่ หัวใจหลักได้แก่ หนึ่ง ครู สอง นโยบายและจุดเด่น สาม การจัดการเรียนการสอน สี่ การอภิบาลติดตามผลและประเมินผล สำหรับหัวใจดวงแรกก็คือคุณครู ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันในสังคมว่าครูเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ รองจากคุณแม่ของนักเรียน เพราะครูเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการปั้นหรือแต่งนักเรียนเพื่อก้าวไปสู่การเป็นเยาวชนที่ดี เป็นผู้ใหญ่ที่สังคมต้องการ สรุปได้ว่าครูเป็นตัวจักรสำคัญของโรงเรียน ซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้ อันได้แก่ ใจดี รักเด็ก มีความเอาใจใส่ มีความรับผิดชอบ สะอาด แต่งกายสุภาพ ใฝ่รู้ และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ หัวใจดวงที่สอง นโยบายและจุดเด่น อันได้แก่ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทางโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา มีการจัดแนวการเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานของเด็กแต่ละคน และแต่ละช่วงวัย ด้วยการกระตุ้นที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ ผ่านการเล่น บี บี แอล หรือ Brain Based Learning เป็นการเรียนรู้ผ่านการเล่น ควบคู่ไปกับความรู้ด้านวิชาการ นอกเหนือจากการพัฒนาทักษะผู้เรียนผ่านการเล่น บี บี แอล ทางโรงเรียนได้สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ผ่านการเสริมประสบการณ์ อี พี แอล โดยจัดมุมเสริมทักษะและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดกิจกรรม Morning Market ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการเล่นบทบาทสมมุติจากมุมนิทาน มุมบล็อก และเกมการศึกษา ซึ่งกล่าวได้ว่าทุกพื้นที่ในโรงเรียนเป็นพื้นที่การเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนของการเรียนการสอน ทางโรงเรียนมีแนวทางการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยผ่านประสบการณ์ตรง รู้จักการแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ มีการกระตุ้นสติปัญญา ให้มีความสามารถในการใช้เหตุผล รู้จักคิด วิเคราะห์ และใช้ศักยภาพของตนได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการจัดการเรียนการสอนนั้นก็คือ การที่ครูให้การดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ให้ความรัก ความอบอุ่น ให้ความช่วยเหลือ และความเข้าใจในตัวของผู้เรียน หากไม่มีกระบวนการนี้ ก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ แก่ตัวของผู้เรียนเอง สำหรับการเข้าถึงผู้ปกครอง ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรม จัดแสดงผลงาน และการรายงานผลการศึกษาของนักเรียน รวมถึงการพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อเป็นการพูดคุยให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครอง หัวใจดวงที่สาม การจัดการเรียนการสอน ทางโรงเรียนเน้นพัฒนาทักษะด้านวิชาการ อันได้แก่ การอ่านหนังสือ เช่น หนังสือหนูน้อยอ่านเก่ง ดรุณศึกษา หนังสือกอไก่ และหนังสือ เอ บี ซี การเขียนซึ่งเป็นกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็ก โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนเขียนได้ถูกต้องตามหลักของโรงเรียนสารสาสน์ การสร้างเสริมทักษะคณิตศาสตร์ในเรื่องของจินตคณิต ซึ่งเป็นการกระตุ้นการทำงานของสมองให้สัมพันธ์กับกล้ามเนื้อมือ รวมถึงมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ต่างๆ ภายในโรงเรียน อันได้แก่ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมลอยกระทง กิจกรรมรีไซเคิล กิจกรรม cooking กิจกรรม Morning Market กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมปลูกผัก กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมคริสต์มาส ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวที่กล่าวมานี้ จะเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ลงมือปฏิบัติ มีความกล้าแสดงออก และแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง และหัวใจดวงสุดท้ายนะคะ การอภิบาล ติดตามและประเมินผล โดยทางโรงเรียนจะติดตามพัฒนาการในด้านต่างๆของผู้เรียน และทำการอภิบาล คอยติดตามและประเมินผล เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ